ได้ทั้งแบบเอาไปปักร่อนมือใส่สะดึงร่อนมือปักชื่อปักอะไรนะครับหลายๆท่านก็ใช้ตัวนี้กันหรือเอาไปเย็บใช้งานทั่วไปนะครับหรือไปเป็นร้านซ่อมผ้าครับหรือเราจะเอาไปปักเย็บซิกแซกขอบอาร์มแบบนี้ก็ได้หรือว่าทำเนี่ยหัวเกงอย่างนี้ก็ได้มันหลากหลายสารพัดนะครับตัวนี้นะอีกงานหนึ่งนะครับที่ลูกค้านิยมชมชอบใช้ ยี่สิบ ยู ในการใช้งานนะครับหรือลูกค้าสั่งไปเยอะๆนะครับสำหรับร้านซ่อมผ้าหรือร้านที่เป็นร้านตัดชุดชุดยูนิฟอร์มหรือชุดซาฟารีชุดเครื่องแบบนะครับก็คือเอาไปปักอาร์มนะครับสมมติให้เป็นอาร์มแล้วกันเป็นป้ายชื่อนะครับเป็นอาร์มเป็นโลโก้นะครับสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ ขอบให้เรียบร้อยด้วยนะครับอ่าเรามาลองดูนะครับว่า อันนี้เป็น อันนี้สาธิตด้วยหนัง พี วี ซี นะครับหนังเทียมนะประกบกันสองชั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเย็บใส่ผ้าอีกสองชั้นนะครับให้ดูด้วยว่า งานจะออกมาลักษณะยังไงนะครับ ร้านซ่อมผ้านี่นิยมมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นะ มีปุ่มปักเข็มให้ด้วยนะครับ ก็คือไปเย็บพวกอาร์มพวกป้ายอาร์มป้ายโลโก้อะไรพวกนี้ติดนะครับ สวยไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับคนเย็บด้วยนะครับ <laughs> อย่าดู <laughs> ผมว่าผมก็ต้องออกตัวก่อนนะครับเพราะผมเย็บไม่สวยนะครับ แต่ว่าเย็บให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเป็นไกด์นะครับนำทางว่าไอ้อ๋อตัวนี้มัน เอาไปใช้งานลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม นะครับ เย็บ ปลายอาร์มติดเสื้อได้เลยนะครับลองสี่เหลี่ยมกันบ้างสิ งานก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับนะทำให้ดูนะครับแต่อย่าไปมองเรื่องความสวยนะ <laughs> ความสวยนี่ผม present ยากเหลือเกินนะครับลักษณะงานนะครับที่เราต้องการที่เอาไปใช้งานกันได้ทั้งแบบเอาไปปักร่อนมือนะครับใส่สะดึงร่อนมือปักชื่อปักอะไรนะครับหลายๆท่านก็ใช้ตัวนี้กันหรือเอาไปเย็บใช้งานทั่วไปนะครับหรือไปเป็นร้านซ่อมผ้านะครับหรือเราจะเอาไปปักเย็บซิกแซกขอบอาร์มแบบนี้ก็ได้นะครับหรือไปทำเนี่ยหัวเกงอย่างนี้ก็ได้มันหลากหลายสารพัดนะครับตัวนี้นะประโยชน์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ราคาก็คุ้มค่ามากนะครับ